สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับหยกใน Miracle by Me กันอีกแล้วนะคะ หัวข้อ Pick a Card Reading วันนี้ค่ะ จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับงานอดิเรก หรือกิจวัตรประจำวันที่ยามว่างเขาชอบทำนั้นคืออะไรนะคะ คนที่คุณถามถึงอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเก่าก็ดี คนคุยณปัจจุบันนี้ก็ดี หรืออาจจะเป็นคนที่คุณแอบปลื้มแอบชอบอะค่ะว่าเขามีงานอดิเรกอะไรที่เขาค่อนข้างชอบและรักที่จะทำมันเป็นพิเศษนะคะโอเคค่ะไพ่มีทั้งหมด 3 กองด้วยกันนะคะ กองที่ 1 ค่ะแพนเค้กเบคอน และก็ไข่ดาวค่ะ กองที่ 2 ค่ะสลัดไก่นะคะ และก็กองที่ 3 ค่ะสเต็กนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาค่ะ ขอให้เพื่อนๆมองไปที่กองไพ่ที่รู้สึกว่าเขาโฟกัสต่อตัวเรามากที่สุดค่ะ และให้คลิกไปฟังเรื่องราวเหล่านั้นค่ะ ที่มีโอกาสจะเป็นเรื่องราวของใครก็ได้ จะเป็นเรื่องราวของคุณก็ได้ หรือจะเป็นเรื่องราวของคนอื่นๆ จากหลายคนนะคะที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้เนาะมันอาจจะมีตรงบ้างในบางท่าน หรือในบางท่านอาจจะไม่ตรงเลย อย่างไรก็ตามค่ะหยกต้องขออภัยเพื่อนๆทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับใครนะคะสนใจดูดวงส่วนตัวกับหยกค่ะ สามารถแอดไลน์หยกได้เลยค่ะ byun_yok นะคะ Facebook Fanpage หรือ Twitter @miraclebyme เข้ามาติดต่อสอบถามในเรื่องของราคาได้ก่อน หรือใครเศร้าไม่สบายใจหมดหวังต้องการกำลังใจไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรัก หรือในเรื่องของความสิ้นหวังอะไรก็แล้วแต่สามารถทักเข้ามาหาหยกเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เราก็เสียเวลากันมามากเพียงพอและมองไปที่กองไพ่ที่คุณสนใจมากที่สุดและคลิกไปฟังตาม time stamp ที่หยกได้ทำไว้ให้เลยค่ะ เรามาดูกันค่ะกองที่ 1 นะคะแพนเค้กเบคอน แล้วก็ไข่ดาวค่ะ ว่างานอดิเรกที่คุณคนนั้นน่ะที่คุณแอบปลื้มและแอบชอบค่ะว่า งานอดิเรกประจำเขาชอบทำอะไรนะคะ คนคนนี้นะคะสิ่งที่เขาชอบทำ มากๆเลยอันดับแรกหยกต้องบอกก่อนว่าเขาค่อนข้างเป็นคนสมาธิสั้น <laughs> ถ้าหากไม่ใช่คนที่แบบสมาธิสั้นก็คือว่าเขาเป็นคนชอบทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกันนะคะ ไม่สามารถจดจ่อกับบางสิ่งบางอย่างแบบโดยใช้แบบระยะเวลาแบบยาวนานได้ คือสมมุติอ่านหนังสืออย่างเงี้ยก็จะสามารถอ่านได้แค่แบบ20 นาที แล้วก็ไปฟังเพลงต่อ ฟังเพลงต่อฟังได้ประมาณแบบ1ชั่วโมง แล้วก็ไปทำอาหารต่อ คือคนคนนี้เขาจะชอบทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกัน มันเลยกลายเป็นความจับฉ่ายอะค่ะ คือสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมๆกันได้ แต่มันไม่แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวคิดคำศัพท์ก่อน คือมันไม่สามารถไปสุดได้สักทางอะไรประมาณนี้ค่ะ เขาจะชอบ ทำอะไรหลาย ๆ อย่างพร้อม ๆ กัน แต่สิ่งที่เขาชอบมากที่สุดก็คือการไปสังสรรค์ หรือการไปปาร์ตี้กับเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนในสมัยวัยเรียนคนคนนี้อาจจะเป็นคนของสังคมนิดนึงก็คือแบบเพื่อนค่อนข้างเข้ามาในชีวิตเขาค่อนข้างเยอะพอสมควรเป็นคนที่แบบรวยเพื่อนนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะและแบบมีคนมาขอความช่วยเหลือต่างๆเขาก็พร้อมที่จะแบบช่วยเหลือเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย ไปปาร์ตี้กับเพื่อนหรือแบบไปกินข้าวกับเพื่อนไปเที่ยวกับเพื่อนก็คือแบบในชีวิตเขาจะมีเพื่อนหรือมีคนเข้ามาวุ่นวายเกาะเกี่ยวค่อนข้างเยอะรวมไปถึงในเรื่องของคนในครอบครัวด้วยคืออาจจะชอบแบบใช้เวลาอยู่กับคนค่อนข้างเยอะพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบทำกิจกรรมที่มันต้องร่วมกับคนเยอะๆอย่างเช่นถ้าหากปั่นจักรยานก็จะต้องเป็นการแบบไปปั่นจักรยานมาราธอนอย่างเงี้ยค่ะเจอคนเยอะหรือกิจกรรมปีนเขาที่เขาไปกันเป็นแบบชมรมหรือเป็นกีฬาว่ายน้ำก็ต้องไปว่ายแบบเป็นกลุ่มคนเยอะๆคือชอบทำอะไรที่มันมีความเป็นแบบ extrovert หรือแบบมีการแบบ social society ค่อนข้างแบบชัดเจนมากๆก็คือมีเรื่องของคนเข้ามาเกาะเกี่ยวเยอะมากๆสิ่งที่เขาไม่ชอบเลยก็คือเขาไม่ชอบการที่จะต้องอยู่คนเดียวเพราะความรู้สึกเวลาที่เขาอยู่คนเดียวเขารู้สึกว่ามันค่อนข้างฟุ้งซ่านพอสมควรหรือแบบมันเป็นอารมณ์ที่แบบว่า อยู่คนเดียวแล้วมันแบบมันเงียบเหงา มันไม่มีพลังงาน มันรู้สึกแบบหดหู่ แต่การที่เขาได้ไปเจอคนเยอะๆอะค่ะ มันทำให้ energy ของเขาอะมันเป็น positive คือพลังงานของเขามันบวกขึ้นเรื่อยๆ แล้วมัน happy มัน enjoy มันมีความสุขกับแบบทุกสิ่งทุกอย่างอะไรทำนองเนี้ยค่ะ มันก็เลยคือสิ่งที่เขาค่อนข้างแบบรู้สึกแบบชอบ แล้วก็ happy ที่จะไปหรือแบบไป เจอในคนขอโทษค่ะไปเจอแบบ กิจกรรมที่มีแบบคนเยอะๆมาเลยคือสิ่งที่เขาค่อนข้างชอบ คนคนนี้อาจจะชอบกิจกรรมที่มีความแบบท้าทาย มันลุยอย่างเช่นนะ ขับรถมาราธอนอย่างเงี้ย หรือแบบปีนเขาว่ายน้ำดำน้ำดูปะการังคือกิจกรรมที่มันต้องค่อนข้างลุยและมีความแบบหวาดเสียวหรือแบบกระโดดร่มอะไรอย่างเงี้ยทำนองนี้ค่ะและเป็นกิจกรรมที่ต้องเจอแบบคนเยอะมากๆคือเขาจะค่อนข้างแบบชอบ happy แล้วก็ enjoy กับมันสุดๆเลยอะไรทำนองเนี้ยค่ะโอเคค่ะเรามาดูกันที่กองที่2ค่ะสลัดไก่ค่ะสลัดไก่คะคุณสลัดไก่งานอดิเรกที่คุณชอบทำเวลาคุณว่างคุณจะชอบทำอะไรคะคนคนนี้ เขาจะชอบพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาในบางคนน่ะ อาจจะชอบแบบทำงานที่เกี่ยวกับการด้านแบบศิลปะ การพูดศิลปะการวาดรูปการร้องเพลงการแต่งหน้า คือเขาจะไม่ชอบมันจะแตกต่างจากคนแรกเขาจะไม่ชอบที่ที่มีคนเยอะๆเขาชอบสถานที่ค่อนข้างมีความเงียบ มีความสบายเพราะเขารู้สึกว่าการได้อยู่คนเดียวมันค่อนข้างทำให้เขา happy แล้วก็มีความสุขคนคนนี้เป็นคนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์มากๆค่ะเขาจะชอบให้ตัวเองพัฒนา skill อยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนา skill ในด้านฝึกฝนภาษาการพัฒนา skill ในด้านการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอย่างเช่นแบบการเรียนรู้ศิลปะร้องเพลงหรือในบางคนอาจจะไปฝึกร้องเพลงฝึกแต่งหน้าฝึกเต้นอะไรทำนองนี้อ่านหนังสือท่องศัพท์เตรียมสอบภาษาต่างประเทศอะไรทำนองนี้คือเขาจะค่อนข้างแบบชอบมากๆจะชอบเรียนรู้สิ่งต่างๆอยู่แบบสม่ำเสมออะไรประมาณนี้ค่อนข้างเป็นคนรักการอ่านมากๆรักการอ่านหนังสือหรือเป็นในลักษณะที่แบบว่าชอบคุยกับคนแปลกหน้าหรือแบบชอบฟังเรื่องราวของคนแปลกหน้าหรือคนที่เขาไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบคุยกับคน ที่เขาไม่รู้จักแต่ไม่ชอบคุยกับ คนในสังคมแบบใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าหากเป็นเหมือนคนกองแรกที่แบบว่า enjoy ชอบท่องเที่ยวชอบแบบ โลดโผนอะไรอย่างเงี้ยแต่คนนี้จะไม่ชีวิตเขาจะค่อนข้างแบบตอนตาตอนยอนนะคะภาษาเหนือตาตอนยอนอยู่กับตัวเองเงียบๆพัฒนา skill ตัวเองเงียบๆหรือบางครั้งอย่างเงี้ย เขาก็จะเอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่มันแบบสงบเสงี่ยมบางคนอาจจะชอบแบบไปวัดวาอารามไปนั่งสมาธิหรือไปแบบล่องเรือเงียบๆคนเดียวใช้เวลาอยู่กับตัวเองจนบางครั้งเขาไม่ได้เล่นสื่อโซเชียลมีเดียเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนอาจจะมีนั่งมีการแบบว่านั่งเขียน vlog เขียนแบบบทความสั้นๆโพสต์ลงสื่อโซเชียลมีเดียหรือในบางคนอาจจะเป็นในลักษณะที่แบบไปหากิจกรรมเกี่ยวกับการเพิ่มทักษะความรู้ทำมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะชอบเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาคือเขาอ่ะจะไม่ชอบใช้เวลาแบบ เวลาว่างไม่ให้เกิดประโยชน์อะไรทำนองนี้ค่ะโอเคค่ะเรามาดูกันที่กองสุดท้ายค่ะกองน้องสเต็กนะคะมาดูกันค่ะว่าคุณสเต็กคะคุณชอบทำอะไรคะเวลาที่คุณว่างหรือคุณมีเวลาแบบ enjoy ที่จะทำกิจกรรมที่คุณแบบว่างเนาะคนคนนี้อาจจะชอบในการซื้อของ เวลาว่างคนคนนี้จะชอบซื้อของดูของออนไลน์หรือชอบไปเที่ยวห้างชอบท่องโลกที่เป็นสื่อโซเชียลมีเดียหรือไปแบบซื้อของไปดูแบบ อย่างเช่นแบบยังไงดีไปดู Shopee อย่างเงี้ยค่ะเข้า Lazada หรือไปห้างไปเซ็นทรัลไป ตลาดนัดหรืออะไรก็แล้วแต่ชอบไปดูของแล้วก็แบบมาคิดอยู่ในใจว่าเอออันนั้นฉันก็อยากได้อันนี้ฉันก็อยากได้มันก็จะมีการ list ถึงสิ่งต่างๆที่ต้องการ แล้วก็มองแล้วก็แบบคิดรายจ่ายต่างๆอยู่ในหัวอะไรเงี้ยถ้าฉันซื้อสิ่งนี้ไปถ้าฉันซื้ออันนี้ไปมันจะคุ้มค่ากับที่ฉันเสียเงินหรือเปล่านะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เครียดอยู่กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยคนคนนี้เป็นคนที่ชอบค่อนข้างใช้เวลาว่างไปกับการซื้อของหรือการช้อปปิ้งการท่องเที่ยวแบบการเดินห้างอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะค่อนข้างแบบชอบท่องเที่ยวในสถานที่ที่เป็นสถานที่แบบเป็นเมืองหลวงค่อนข้าง เป็นหลักอย่างเช่นแบบไปท่องเที่ยวร้านคาเฟ่ไปดื่มกาแฟหรือไปแบบ นั่งคุย กับเพื่อนสนิทตามร้านคาเฟ่เงียบๆไม่จำเป็นต้องมีคนเยอะอาจจะไม่ได้แบบโผงผางเหมือนคนแรกหรือก็ไม่ได้เป็นแบบธรรมชาติจ๋าแบบคนที่สองแต่คนคนนี้จะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ ชอบเที่ยวแบบมันไม่เชิงติดหรูแต่เป็นในลักษณะที่แบบว่าขอให้มีความสะดวกสบายเอื้ออำนวยต่อตัวเขานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเพราะหนึ่งคนคนนี้ค่อนข้างมีฐานะมากๆในเรื่องของการเงินเขาเลยไม่ได้ซีเรียสหรือแบบ ไม่ได้แบบเดือดร้อนในเรื่องของการเงินไปถึงไหนถึงกันอะไรประมาณนี้ถ้าหากไปเที่ยวทะเลกับเขาคุณอย่าได้หวังว่าเขาจะลงเล่นน้ำอ่ะคุณได้อย่าได้หวังว่าเขาจะว่ายน้ำในแบบในทะเลหรือแบบกระโดดน้ำทะเลก็ไม่เขาจะว่ายน้ำในสระว่ายน้ำแบบพูลวิลล่าหรือแบบสระว่ายน้ำสวีทส่วนตัวของเขาอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าแบบคุณอยากให้เขาแบบเป็นขาลุยอะค่ะอย่างเช่นแบบว่าวันนี้เราไปเที่ยวแบบ เชียงรายกันไหมเราลองมาทำ challenge ในการแบบนั่งรถทัวร์จากสายนี้ไปสายนี้อะไรอย่างนี้ดีไหมคือไม่มีทางเขาจะบอกว่าไม่เอาอ่ะฉันอยากนั่งเครื่องบินอะไรทำนองเนี้ยค่ะคนคนนี้เขาจะเป็นในลักษณะประมาณนี้นะคะ คือการท่องเที่ยวของเขาก็จะเป็นประมาณนี้แหละงานอดิเรกเขาเนาะโอเคค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับหัวข้อที่ว่างานอดิเรกที่ เขาคนนั้นชอบทำเป็นประจำมันคืออะไรนะคะไพ่ก็สรุปออกมา3กองได้ประมาณนี้เนาะสำหรับวันนี้ค่ะหยกต้องไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย